รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ใหม่กะทิชาวเกาะสูตรกะทิผสมน้ำมะพร้าวนี่แหละอรรถรสความอร่อย
เมียเงอระอาวนะครับวันนี้สวัสดีภาษามอญนะครับพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมนะครับชุมชนมอญที่วัดอัมพวันจังหวัดลพบุรีนะครับที่นี่เป็นย่านชุมชนมอญนะครับที่สำคัญแล้วก็ยังเป็นชุมชนมอญที่เก่าแก่ดั้งเดิมสืบทอดมาจากสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับกรุงศรีอยุธยาเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันเลยครับเมียเงอระอาวสวัสดีครับ โอ้โหคึกครื้นมากครับ <laughs>
ค่ะเมียงระอาว
เมียเงระอาว
ค่ะมนดังเดเวอร์ตังกระรังระอาว
อะไร ไม่รู้แล้ว
ค่ะก็ไทยรามันมอนบางขันหมากยินดีต้อนรับค่ะ
มอญบางขันหมากนะครับจังหวัด
ลพบุรี
ลพบุรีนะครับ
ค่ะก็ยินดีต้อนรับนะคะเติงกระเริงระอาวค่ะ
กราบขอบพระคุณมากเลยครับเมียเงอระอาวแปลว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแล้วคำเมื่อกี้ต่อไป
มนดังระเวอร์เติงกระเริงระอาวมอนลพบุรียินดีต้อนรับค่ะ
อ่าโอเคเลย
เออค่ะเติงกระเริงละอาว
เติงกระเริงระอาว
ค่ะ
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับมอญบางขันหมากนะครับที่จังหวัดลพบุรียังคงอนุรักษ์
ค่ะ
ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาพูดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งกายรวมไปจนถึงอาหารการกินต่างๆนะครับแล้วก็มีศูนย์รวมจิตใจของชาวมอญบางขันหมากอยู่ที่วัดอัมพวันซึ่งก็ตั้งอยู่ริมแม่น้ำลพบุรีก็จะพาท่านไป นมัสการพระคุณเจ้าท่านเจ้าอาวาสก่อนนะครับ พระครูใบดิกา ปัญญาวุฒิวุฒิโกนะครับนมัสการนะครับพระคุณเจ้าก็เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะฮะแต่ว่าท่านทำกิจกรรมต่างๆให้กับวัดมหาศาลมากเลยนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งที่จะให้ข้อมูลกับเรานะครับก็คือท่านอาจารย์ผ่องศรีท่านผ่องศรีแนะนำนิดนึงฮะ
สวัสดีค่ะดิฉันผ่องศรีธาราภูมิค่ะ
อาจารย์ผ่องศรีธาราภูมิ
เป็นคนลพบุรีค่ะ
ลพบุรีไหมฮะ
คนลพบุรีค่ะ
คนลพบุรีเลยนะครับ
ไม่ใช่มอญ
ไม่มอญโอเค
แต่ว่ามาบ้านมอญบ่อย
โอเคทำไมมอญมาอยู่ที่นี่
อันนี้ก็คือเป็นแผนที่เมืองลพบุรี ที่ ทำไว้เมื่อครั้ง ชาวฝรั่งเศสได้ทำไว้เนี่ยนะคะ ในนี้ระบุชัดนะคะว่ามีชุมชนมอญอยู่ที่บริเวณ ที่ระบุไว้คือหมายเลขเจ็ดเขียนว่าชุมชนหมู่บ้านมอญก็จะเป็นบริเวณวัดตองปุ นะคะวัดตองปุ
วัดตองปุในเมืองลพบุรีเนี่ยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
นิมนต์พระคุณเจ้าเล่าเรื่องที่อาจารย์ผ่องศรีพูดถึงว่าชุมชนมอญมายังไงไปยังไงมาอยู่กันตรงนี้ฮะ
ครับสำหรับมอญที่ลพบุรีเราเนี่ยที่บางขันหมากเนี่ย มีบทบาท หลายยุคหลายสมัยด้วยกันนะนะแต่ว่า มอญในปัจจุบันที่อยู่ในตำบลบางขันหมากเนี่ย ก็ไม่มีหลักฐานแน่ชัดนะว่ามายุคใดสมัยใดแต่ว่าสันนิษฐานกัน
ครับ
ต่างๆแล้วก็ คนบางขันหมากเราก็เชื่อว่าเรานั้นอพยพมาจากที่อื่นส่วนหนึ่งเช่นปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเพราะว่ามีรกรากกันอยู่สืบเชื้อ เชื้อสายกันได้อยู่
ดองกันไปได้
แล้วก็คนมอญเรานิยมแต่งงานกันในกลุ่มคนมอญด้วยกันนะหนุ่มบ้านเหนือสาวบ้านใต้อะไรประมาณนี้ ก็ความเข้มแข็งทางด้านสายเลือดหรือว่าชาติพันธุ์เนี่ยเราก็จะเหนียวแน่นก็จะอยู่ในกลุ่มคนมอญเราด้วยกันในบางขันหมากก็ยังมีภาษาพูดภาษาอ่านภาษาเขียนต่างๆอัตลักษณ์การแต่งกายแล้วก็ประเพณีสิบสองเดือนที่เกี่ยวกับศาสนาเนี่ยคนมอญเราจะเคร่งครัดในศาสนา
ฮะ ครับ มาก
ใช่ก็วันว่างหรือว่าช่วงเทศกาลต่างๆเนี่ยก็จะอยู่วัดกันทำบุญกันส่วนใหญ่ก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับงานบุญเป็นช่วงๆไปตลอดทั้งปี
ทั้งปีเราเคยไปถ่ายรายการเปิดตำนานกับเผ่าทองเกี่ยวกับเรื่องเครื่องจักสานนะครับเครื่องจักสานนานมากแล้วแล้วก็มีท่านอาจารย์ท่านหนึ่งสะสมเครื่องจักสานมอญอย่างเดียวเลยนะครับแล้วท่านก็บอกแต่ละปีเนี่ยก็จะเอามาอวดกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมาเอาเอาไปล้ำหน้าไปเลยนะไปอยู่หน้าเลย สองท่านฮะ สุภาพสตรีสองท่านเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับทางด้านซ้ายนะครับที่ ผ้าสิ้นเนี่ยนะครับมีเชิงนะครับมีเชิงเป็นริ้วๆเนี่ยนะครับแล้วก็มีสิ้นตอนล่างของเชิงเป็นผ้าพื้นสีแดงอันนี้เป็นเครื่องแต่งกายของชาวมอญโดยปกตินะฮะท่านอาจารย์ผ่องศรีเรียกว่ามอญสากล มอญสากลในที่นี้ก็คือทางทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับก็ จะเห็นว่าเป็นมอญสากลมอญสากลนี่ก็คือเราจะไป ชุมนุมมอญที่ไหนก็ตามเนี่ยเครื่องแต่งกายก็จะลักษณะนี้ผ้าสิ้นในลักษณะนี้นะครับส่วน เป็นลายดอกพิกุลนะฮะเรียกว่าลายดอกพิกุลนะครับทอยกลายดอกส่วน ท่านสุภาพสตรีทางด้านซ้ายมือของขวามือของท่านผู้ชมคล้องผ้าแดงนี่แหละนะครับอันนี้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์การแต่งกายของมอญบางขันหมาก โดยเฉพาะ พระคุณเจ้าก็บอกว่ามอญบางขันหมากเนี่ยจริงๆก็จะเป็นมอญอพยพนะฮะหนึ่งแล้วก็อาจจะมาตั้งแต่พระนารายณ์สองเนี่ยการอพยพมาเนี่ยนะการทำกี่ทอผ้าอะไรต่างๆเนี่ยมันคงเป็นเรื่องยุ่งยากและอีกอย่างหนึ่งก็คืองานการที่ได้รับมอบหมายไม่ว่าจะเป็นงานทำไร่ไถนาที่จะเลี้ยงครอบครัวรวมไปถึงงานปั้นอิฐต่างๆเนี่ย ล้วนแล้วจะเป็นงานที่กินเวลาเพราะฉะนั้นเวลาที่จะมาทำงานประณีตเนี่ยไม่มีมอญบางขันหมากก็จะทอผ้าพื้นนะครับมาทำเป็นตัวสิ้นสิ้นของมอญบางขันหมากเนี่ยจะมีหัวสิ้นแดงนะครับคือขอบเอวแล้วก็ตัวสิ้นเป็นผ้าพื้นแล้วก็ตีนสิ้นเนี่ยนะครับเป็นผ้าแดงนะครับอากราบขอบพระคุณทั้งสองท่านเลยครับ ลำดับต่อไปนะครับเราก็จะมาชมวันนี้บอกแล้วว่ากิจกรรมเยอะมากลำดับต่อไปเนี่ยนะครับ วันนี้ผมมากราบพระคุณเจ้าในเทศกาลเข้าพรรษาพอดียังอยู่ในช่วงเข้าพรรษาเพราะฉะนั้นกิจกรรมหนึ่งที่เขาไม่ทำกันในเทศกาลเข้าพรรษาคือเข้าทรงผีมอญนี่เข้าทรงผีเอามาใครนะใครพูดเรื่องผี ผีมานั่งมานั่งใกล้ๆนิดอ่ะมา อ่ะมานั่งตรงนี้ อ่ะ ที่นี่เนี่ยนะมีเทศกาลเราเรียกว่าการละเล่นนะ
ค่ะการละเล่น
เข้าทรงผีมาจริงๆสั่นกันพับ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 เลยแต่ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาไม่มีการเล่นนี้เพราะฉะนั้นวันนี้แค่สาธิตนะครับการสั่นสะท้านทั้งหลายได้สาธิตให้ดูหมดเลยเป็นการแสดงหมดนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะแหกพรรษานะครับก็สาธิตเห็นหางเปียมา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 นี่ลูกมามายืนมาหาปู่มามาหาปู่อ่าชื่ออะไรครับ
ค่ะ ไม่ได้ ค่ะเราจะ ค่ะ
คุณทิ้ง
อะไรนะ
คุณทิ้ง
บุญทิ้ง แล้วทิ้งไปไหนละบุญน่ะฮะบุญเราทิ้งไปไหนแล้วอ่ะฮะ นี่บุญทิ้งหันหลังให้ให้ให้กล้องให้ท่านผู้ชมดูเอาบุญทิ้งสวัสดีก่อนสวัสดีครับอ่านี่บุญทิ้งบุญทิ้งหันหลัง
หันมาทางนี้ลูกหันมาทาง หันมาทาง
หันหลังนี่ครับ อ่ะเล่าสิวัฒนธรรมมอญที่บางขันหมากนี่ไว้ผมไง
ค่ะก็ คนมอญของเราก็ จะต้องไว้ผมจุกโกะแกะนะคะมีผมจุกผมโกะตาละตระกูลคือคนมอญพ่อเป็นมอญ ทุกตระกูลต้องมีผมจุกผมโกะ
อ่ะจุกนี่ก็คือผมยาวกลางหัวก้าวขึ้นไปเป็นหัวจุกนะฮะเรียกว่าผมจุกถ้าผม
ผมจุกค่ะ ค่ะ แกะ
แกะก็สองข้างอ่าแกะสองข้างยาวออกมาและอันนี้คือ
สองแกะสองข้าง ผมโกะค่ะผมโกะ
ผมโก้นี่ท่านผู้ชมครับโก้นี่ให้ดูตรงนี้รอบๆเนี่ยเป็นวงแล้วตรงกลางเนี่ยจะไว้เป็นยาวไม่ได้เรียกว่าเปียบางคนก็เรียกผมเปียแต่จริงๆแล้วนี่เป็นเปียของโก้ เปียของโก้นะครับอันนี้แล้วก็พอถึงอายุเท่าไหร่นะสิบ
เจ็ดประมาณถึงเจ็ดขวบ
เจ็ดขวบก็จะ
ค่ะเจ็ดขวบสิบขวบก็
เจ็ดถึงสิบขวบเนี่ยก็จะทำพิธี
ค่ะก็จะ วิธีโกน
เรียกว่าอะไรโกนจุก
โกนผมจุกค่ะโกนจุก
โกนจุกโกนแกะโกนโกะโกนเปียนะครับแล้วก็ไว้ผมทรงปกติ
ปกติ
อ่าอันนี้ก็แปลว่าเข้าเป็นผู้ชายหนุ่มละนะครับหลังจากการโกนจุกโกนนั่นแล้วนะครับแปลว่าต้องมีวุฒิภาวะมีความรับผิดชอบนะครับช่วยตัวเองได้หมดละดูแลตัวเองได้เก็บผักตักน้ำตำข้าวช่วยพ่อแม่ทำอะไรได้ก็ถือว่าโกนจุกแล้วนะครับอ่ะกลับไปนั่งที่เดิมลูก thank you ก็สนุกเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมีการสาธิตนะครับท่านผู้ชมอย่าลุกไปไหนเลยสนุกจริงๆอ้อยังไม่จบ เดี๋ยวสาธิตผีสุ่มของผู้หญิงแล้วเนี่ยผู้ชายมีอีกทีมหนึ่งเล่นสะบ้าสะบ้าที่นี่ไม่เหมือนกับสะบ้าพระประแดงพระคุณเจ้าบอกเลยสะบ้าที่นี่เป็นสะบ้าผู้ชายเล่นอย่างเดียวเป็นสะบ้าดีดใช่ไหม
สบาด
เอ้ยสะบ้าทอยเป็นสะบ้าทอยเล่นกันสนามใหญ่
ทอยค่ะเล่นสนามใหญ่
นะครับก็จะนัดกันมาเล่นกันเนี่ยและเป็นกิจกรรมผู้ชายอย่างเดียวที่พระประแดงนี่สะบ้าเขาในสะบ้าฝ่ายหญิงฝ่ายหนึ่งฝ่ายชายฝ่ายหนึ่งนะครับที่นี่ชายล้วนผู้หญิงไม่เล่นนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอครับเบรกต่อไปชมเลยโอ้เจอแล้วปลามาแล้วปลามาแล้ว
ใจอิ่มใจฝันใจจะได้น้อง
โอ้จับปลาแล้วนะครับ
ก็ขอ เขาจะได้มาลืมรักเขาเมียเขารักใหม่มาลืมพี่ชายหรือไงเนื้อทอง
เอามือล้วงเอาใส่ปลาลงไปในตะข้องเลย เอาละ ได้ปลาพอแล้วเนอะพอยังยังไม่พอเดี๋ยวจะจับอีก
คิดไปแล้วแท้